ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับช่องของนาคนะคะ นาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอา หวยของ ฮานอยนะคะ คือมาลงให้ได้ชมอีกเหมือนเดิมนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ประเทศ เวียดนามนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เมื่อวานนี้นาคก็ไม่ได้ลงหวยรัฐบาลไทยนะคะ พอดีนาคทำเสร็จแล้วก็คือฝนมาพอดีนะคะ มืดฟ้ามัวแผ่นดินค่ะที่จังหวัดระยองนะคะ <laughs> นาคก็เลยไม่ได้ลงนะคะเนาะ นาคก็เลยไม่ได้ลงแต่วันนี้นะคะก็ เดี๋ยวลงฮานอยเสร็จแล้วนาคก็จะเคลียร์ลงให้หมดเลยนะคะ ก็คือพูดคุยก่อนหวยออกเนาะหวยล่างนะคะ ล่างนาคทำแล้วนะคะ แล้วนาคก็จะตัดอีกรอบนึงนะคะ น่าจะใช่มั้งเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงใช่ไหม เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง อ๋อใช่ค่ะ ล่างนาคตัดไปแล้วนะคะ ชุดหนึ่งอันนี้เดี๋ยวนาคจะตัดอีกวันนี้นะคะ พอดีเมื่อวานนาครื้อดูสูตรดับ มันมีอยู่สูตรหนึ่งก็โอเคนะคะ เดี๋ยวนาคคิดว่านาคจะเอาสูตรนี้ ตัดนะคะเนาะ คือเหลือแค่ไหนก็คือแค่นั้นนะคะเนาะ เอาตามสูตรนะคะ ถูกคือถูกผิดคือผิดนะคะ ว่ากันไปตามสูตร แต่ถ้าไม่อยากให้พลาดเหมือนงวดที่แล้วนะคะ ถ้าไม่อยากให้พลาดเหมือนงวดที่แล้วก็คือรูดนะคะรูดตามหลัก แต่ตัว ตัดตัดครั้งแรกอะ่ะก็คือเราตัดออก ใช่เราตัดออก ตัดครั้งแรกนี่คือเราเราตัดออกนะคะ แต่ตัดครั้งที่สองก็เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะทำให้ดูวันนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็มาดูหน่อยก่อนก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวฝนมาอีกแล้ว เพราะว่าวันนี้ก็คือมืดมาแต่เช้านะคะ ก็คือ ที่บ้านหน้านะคะ ก็คือฝนจะตกบ่อยนะคะ ก็คือหน้านี้จะเป็นหน้าทุเรียนนะคะ หน้าทุเรียนแล้วทุเรียนก็คือจะออกเยอะมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ เมื่อวาน นี่นะคะหน้าเก็บอันนี้ก่อน นาคนั่งดูตลอดเลยนะคะ แต่ทีนี้ว่ามันทำลงไม่ได้เนาะเพราะว่าฟ้ามันแรงนะคะ เพราะว่านาคก็เอา เอางานเนี่ยค่ะ คือมาทำอยู่ที่ร้านนะคะเนาะเพราะว่าช่วงคืนนาคก็ไปทำคลิปลงอีกช่องนึงนะคะ มันก็เลยไม่ว่างนะคะเนาะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ อ่านอย นอย พิเศษนะคะ เมื่อวาน เจ็ดสูตรนะคะเจ็ดสูตรเข้าสี่สูตรหลุดสามสูตรนะคะเจ็ดสูตรเข้าสี่สูตรหลุดสามสูตรนะคะ เจ็ดสูตรเข้าสามสูตร อืม เจ็ดสูตรนะคะ เข้าสี่สูตรหลุดสามสูตรนะคะพูดผิดอีกแล้วแล้วเมื่อวานนี้นะคะใครที่ติดตามหวยฮานอยของนาคนะคะนาคเปิดคลิปครั้งแรกนะคะที่นาคพูดนะคะ แล้วนาคพูดผิดไปที่เลขสี่นะคะ แล้วดูนะคะเมื่อวานเมื่อวานสี่มานะคะสี่มานอย อ่าปกตินะคะ สี่มานอยปกตินะคะสี่เจ็ดศูนย์นะคะหน้าก็กราบงามๆนะคะ <laughs> คือจริงๆแล้วคือคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่า คือ คือมันจับมันจับไม่ได้นะคะหมายถึงว่ามันจับมันต้องไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือมัน นาคก็ไม่รู้จะอธิบายให้ฟังยังไงเนาะคือคืออันนี้ก็ไม่รู้นะคะคือส่วนตัวนะคะส่วนตัว <laughs> แต่เมื่อวานนี้ส่วนตัวจัดไปที่เลขสี่นะคะเมื่อวานนี้ส่วนตัวจัดไปที่เลขสี่นะคะก็คือมาน้อยปกตินะคะก็ได้คะแนนนะคะเมื่อวานแล้ววันนี้นะคะวันนี้เนาะก็ อ่านอยพิเศษนะคะออกศูนย์ เจ็ดเจ็ดเลขล่างสองหกนะคะ เลขล่างสองหกนะคะ เข้าสี่สูตรหลุดสามสูตรและดูนะคะสูตรที่เดินยาวๆนะที่ยังไม่หลุดนะคะเมื่อวานหน้าก็ได้พูดบอกอยู่นะมันจะมีสูตรสี่ สูตรหกสูตรเจ็ดนะคะที่นาคนาคพูดเมื่อวานนี้นะคะแต่สูตรเจ็ดเมื่อวานนี้หลุดนะคะสูตรหกเดินยาวๆนะคะแล้วก็สูตรสี่นะคะเดินยาวๆสูตรสี่วันนี้นะคะได้ศูนย์ตัวเดียวนะ วันนี้ได้ศูนย์ตัวเดียวนะคะแต่หน้ากันสองนะคะแล้วก็สูตรหกได้สี่ก็ได้แปดนะคะ ก็ ถ้าส่วนตัวของหน้านะคะที่หน้าเพ่งเล็งไปก็คือมีสองสูตรเนี้ยค่ะหน้าก็ดูจากสูตรที่ว่า สูตรไหนของเขามันเดินดีแต่ในลักษณะอย่างนี้นะคะในลักษณะที่มันมีศูนย์มาลักษณะอย่างนี้ เนี่ยเห็นไหมนาคบอกแล้วเห็นไหม ถ้าศูนย์ของเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนาคขอปากกาแดงติ๊ก อันเนี้ยถ้าศูนย์มาเนี่ยศูนย์มันจะมาลักษณะนี้ แต่ถ้าศูนย์มันมาอย่างนี้แล้วถ้าเราตามหนึ่งงวดแล้วศูนย์ไม่มาให้ตามอีกเลยนะคะเนี่ยปัง รวยค่ะ สูตรของยี่กี ฮานอยหวยลาวจะคล้ายๆกันเลย นั่งคิดคำนวณสูตรมาเดียวกัน แล้วยี่กี่เนี่ยนะคะ วันหนึ่งนะคะแปดสิบแปด ครั้งแปดสิบแปดรอบ แต่จริงๆแล้วไม่ต้องเอาขนาดนั้นนะคะสิบก็พอ ใช่สิบก็พอ แต่ปกติแล้วที่นาคนั่งดูนะคะ ถ้า อ่ารอบไหนนะคะ ที่มีศูนย์ติดมาอย่างเงี้ยนาคก็ จัดไปศูนย์ศูนย์ไม่เกินสามรอบ ยังไงศูนย์ก็มา อันนี้คือ คือจากที่นาคเก็บข้อมูลนะคะ จากที่ว่านาคเก็บอ่าสถิติของของหวย หวยยี่กี่ไว้นะคะเนาะแล้วนาคก็เอามาดูเปรียบเทียบกับฮานอย แล้วก็มาเปรียบเทียบกับหวยลาว หวยลาวเห็นไหมคะ หวยลาวน่ะ ที่นาคบอกว่าถ้าถ้าศูนย์ของเขามา ศูนย์ของเขามาเยอะๆอย่างนั้นอ่ะ ยังไงศูนย์ก็มาอีกเห็นไหมนะคะ เนี่ยหวยลาว ที่นาคเคยพูดบอกไว้ ถ้าศูนย์ของเขามาเยอะอย่างเงี้ย ยังไงก็ต้องตามศูนย์อีกนะคะ เนี่ยศูนย์มาปังค่ะ รวยค่ะ คะแนน คือจริงๆมัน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 ต้องวินิจฉัยด้วยนะคะ คืออันนี้มันมันความชอบส่วนตัวนะคะ <laughs> ความชอบส่วนตัวเนาะคือนาคเป็นคนช่างสังเกตนะคะเนาะวันนี้ก็คือตามนี้นะคะ แต่นาคเพ่งเล็งไปที่สูตรสี่แล้วก็สูตรหกนะคะเนาะสูตรไหนที่ยังไม่เคยหลุดเราก็ดูไปที่สูตรนั้นๆนะคะเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้ดูนะคะ เมื่อวานนาคได้พูดผิดอยู่นะคะ คือสี่เนาะเมื่อวานหวยออกสี่เจ็ดศูนย์แต่หนึ่งสามแต่นาคบอกว่า ไม่รู้ว่าจะมา มามาอันไหนนะคะ แต่เมื่อวานนาคก็ก็ เอาตั้งแต่พิเศษนะคะ แล้วก็มาหน่อย ปกติ ก็มาที่หน่อยปกตินะคะสี่เจ็ดศูนย์นะคะเนาะ อืม ก็ว่ากันไปนะคะ แล้วเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวาน เอ่อ เจ็ดสูตร เมื่อวานเจ็ดสูตรดูนะคะ เจ็ดสูตรหลุดหนึ่งสูตรก็เข้าที่หกสูตร สูตรหนึ่งหลุดนะคะ สูตรหนึ่งหลุดนะ แต่สูตรที่เดินยาวๆนะคะ เดี๋ยวนะ มันก็จะมีสูตรนี้หลุดไปแล้ว อันนี้หลุดแค่ครั้งเดียว อันนี้มานะคะเนาะเนี่ยค่ะเจ็ดหลักเจ็ดมา อันนี้หลุดแค่แค่หนึ่งครั้งนะคะ แต่เมื่อวานนี้มาทั้งสี่มาทั้งหนึ่งเลยนะคะ ที่นาคบอกว่ามันน่าลุ้นนะ ดูสี่ เนี่ย แล้วเมื่อวานนี้ศูนย์ศูนย์มานะคะ สี่เจ็ดศูนย์กับหนึ่งสาม สูตรห้า สูตรห้าก็โอนะคะ น่าติดตามนะ สูตรหกวันก่อนนู้นหลุด แล้วก็เมื่อวานนี้ก็มานะคะ สูตรห้าวันนี้ได้หนึ่งตัวเดียวนะคะ แต่หน้ากันสี่นะ ได้หนึ่งตัวเดียวหน้ากันสี่นะคะ ดูนะคะว่าหลักเลขของเขามันชนตัวไหน สี่นะคะ เดี๋ยวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ชนสามสูตรนะคะ แต่เมื่อวานหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ชนสามสูตรเหมือนกัน อืม หนึ่ง สอง หนึ่งชนสอง สี่ชนสามสูตร แต่วันนี้คิดคำนวณออกมามันได้หลักเลขตัวเดียวเนี่ยมันก็หลายสูตรนะ สูตรสามก็ได้เจ็ดตัวเดียวนะ หน้ากันสี่ แล้วก็สูตรสี่ได้สองตัวเดียวนะคะ หน้ากันหนึ่งนะคะ แล้วก็สูตรห้า สูตรห้าได้หนึ่งตัวเดียวหน้ากันสี่นะคะ แต่สูตรเจ็ดนี่ก็คือหลังจากที่หลุดแบบยาวๆเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็กลับมาเดินนะคะ เมื่อวานก็ไปที่หลักศูนย์นะคะ แต่วันนี้ก็ได้ห้าตัวเดียวอีกแล้วนะคะ ดูนะกันหนึ่ง เราชอบสูตรไหนเราก็จัดไปที่สูตรนั้นๆนะคะ <laughs> เอาความเราชอบนะคะ เอา เอาที่เราชอบ เอาที่เราสบายใจนะคะเนาะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ที่นาคทำขึ้นมาเจ็ดสูตรเนี่ย คือนาคหาเลขชนนะคะ นาคหาเลขชน เราก็นับดูนะคะว่าสูตรหนึ่งถึงสูตรเจ็ดเนี่ย คือหลักเลขมันชนตัวไหนเยอะ แล้วเราก็ดูนะคะว่าสูตรไหนล็อกไหนที่ของเขาเดินที่หลุดน้อยที่สุด เราก็สามารถที่จะเอาสูตรนั้นๆมาเป็นตัวเด่นได้เลยเนาะ นี่ค่ะ ดูได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูของ วี พี วี พี นะคะ เมื่อวานหวยออก สองศูนย์หนึ่ง เลขล่าง หกหนึ่ง นะคะ หนึ่งบนหนึ่งล่างนะคะ สูตรห้าหลุดนะคะ แล้วก็สูตรสี่หลุดนะคะ ที่เหลือเข้าทั้งหมดนะคะ เจ็ดสูตรหลุดสองสูตร เดินเข้าห้าสูตรนะคะ เอ่อ สูตรห้านะคะ สูตรห้าก็ยังไฮไลท์นะคะ เดินแบบยาวๆเลยนะคะ สูตรห้าน่าติดตามนะคะ แล้ววันนี้นะคะ สูตรห้าได้ศูนย์กับได้สามนะคะ ดูนะ แต่วันนี้ดูนะคะ เห็นไหมนาคบอกเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย นาคบอกเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ถ้าศูนย์มันมาแล้วเนี่ย โอกาสที่ศูนย์มันจะมาอีก มันก็มีนะคะ ต้องสังเกตดูนะคะ บางทีมันจะเดินแบบยาวๆเลยนะคะ แต่วันนี้ดูนะ วันนี้ก็ได้ศูนย์นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ชนสี่สูตรนะคะ แต่ก็ลุ้นนะคะว่าศูนย์จะมาไหมเนาะ แต่ก็น่าลุ้นนะ เพราะว่ามันชนตั้งสี่สูตรนะคะ อันนี้หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ หกกับเก้าตัวเดียวกัน อันนี้สี่สี่ชนแค่สองสูตร หนึ่งชนสามสูตร ศูนย์ชนสี่สูตรนะคะ แล้วก็สูตรห้าที่เดินดีๆนะคะก็คือมีศูนย์กับมีสามนะคะเพราะฉะนั้นก็คือโอกาส โอกาสนะคะที่ศูนย์จะมาก็ก็มีเหมือนกันนะคะเนาะเพราะว่าศูนย์มันชนตั้งสี่สูตร สูตรนี้ก็หลังจากหลุดก็เดินแบบยาวๆนะคะอันนี้ก็ได้ศูนย์กับสองนะสูตรนี้ก็หลุดแล้วก็เดินแบบยาวๆก็มาได้ศูนย์กับหนึ่ง ดูนะคะดูสูตรเด่นๆนะพอสูตรเด่นๆเนี่ยสูตรเด่นๆเนี่ยมันจะได้ศูนย์อันนี้ก็ได้ศูนย์อันนี้ก็ได้ศูนย์ อันนี้ก็ได้ศูนย์มันได้ศูนย์ตั้งสี่สูตรนะคะต้อง พิจารณาเป็นพิเศษนะคะเนาะใช่ต้องพิจารณาเป็นพิเศษนะคะถ้ายังไงนะคะใครชอบสูตรไหนๆก็คือจัดไปได้เลยนะคะแต่ส่วนตัวของหน้านะคะหน้าก็จัดตั้งแต่นอยพิเศษ ก็มานอยปกตินะคะแต่นอย วี พี นี้นาคไม่ ไม่ค่อยนะคะไม่ค่อยมาถึงนะคะเนาะเพราะว่าถ้าอ่านาคได้คะแนนแล้วนาคก็จะหยุดทันทีนะคะก็คือไม่ไม่ไปต่อแล้วนะคะเนาะ ถ้ายังไงนะคะก็คลิปวิดีโอนี้นะคะนาคก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะคือกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นแรงใจ แล้วก็แชร์เพื่อนแชร์กลุ่มได้นะคะแล้วนาคก็ฝาก เพจแล้วก็เฟซนะคะในเพจในเฟซก็เป็นสินค้าที่ร้านลงนะคะเนาะ ที่ร้านหน้าก็จะเปิดเป็นร้านเบ็ดเตล็ดนะคะเนาะ ถ้าใครชอบสินค้าไหนก็ดูได้เลยนะคะ แล้วก็ของ เอ่อหวยรัฐบาลไทยนะคะเดี๋ยววันนี้หน้าก็จะทำลงนะคะก็คือเสร็จโหลดตรงนี้เสร็จก็จะรีบทำเลยเพราะว่าเดี๋ยวฝนจะมาอีกรอบนึงนะคะเนาะ นี่ค่ะถ้ายังไงคลิปนี้นะคะหน้าก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งทุ่มครึ่งนะคะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะว่า ฮานอยของหน้าคือจะเดินต่อไหมแต่เมื่อวานนี้สี่นะคะสี่มานะคะสี่มานะคะ <laughs> แต่วันนี้นะคะวันนี้วันนี้ก็ฟังเอานะคะเนาะใช่ก็ฟังเอานะคะก็มีอยู่จุดหนึ่งอยู่นะคะใช่ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้เนาะนาคก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะคือกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นาคด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะ